วันนี้ตรงกับวันที่ 14 สิงหาคม 2568 เป็นวันที่ไม่ได้มีภารกิจการงานอะไร เป็นวันที่ว่าง และคิดว่าเป็นวันที่พักผ่อนได้เพียงพอเยอะที่สุดนะ จึงทำให้การเปล่งเสียง การใช้เสียงในวันนี้ค่อนข้างจะดี วันนี้ก็เลยจะขอโอกาสนำกลอนที่แต่งเกี่ยวกับวันแม่ในปีนี้มาอ่านเอาไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้เป็นโรคเบาหวานนะ โอกาสที่เสียงมันจะปลิ้น เสียงมันจะเปลี่ยนไปก็เยอะนะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะขอฝากเสียงไว้กับกลอนแม่ กลอนโยมแม่ในวันนี้นะ <coughs> อย่างที่เราเห็นภาพตอนนี้โยมแม่เคน วรสารตอนที่ท่านเสียชีวิตไปอายุ 92 ปีนะ วันนี้ก็จะขอพาท่านผู้ชมรำลึกถึงโยมแม่เคน วรสารของอาตมาภาพอีกครั้งหนึ่ง และก็อยากจะฝากเสียงฝากกลอนนี้ไว้ให้กับลูกหลานของแม่เคนที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ฟังด้วยเนาะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวอาตมาขออ่านเลย 12 สิงหามาถึง วันซึ่งตรองตรึกนึกหา ถึงคุณแม่เคนมารดา เวียนมาบรรจบอีกที โยมแม่จากไปนานแล้ว ทิ้งแนวคำสอนหลายที่ ยูทูบหลายหลากมากมี วจีมีธรรมคำกลอน โยมแม่ท่านเก่งความจำ ลำนำพร่ำบ่นคำสอน ท่านเด่นเก่งคำอวยพร ออนซอนใครเห็นชื่นชม เสียดายอาลัยท่านจาก ตอนพราก 92 ท่านล้ม ทิ้งไว้ภาพเก่าให้ชม พรั่งพรมคำกลอนสอนใจ ถึงท่านจะจากไปนาน ถึงกาลเวลาแค่ไหน โยมแม่ยังอยู่ในใจ เก็บไว้ในจิตนิรันดร์ นี่ก็เป็นคำกลอนที่อยากจะถ่ายทอดนะ อาจจะเป็นการอ่านครั้งสุดท้าย การรำลึกถึงคุณของโยมแม่ หรือแม่เคน วรสารครั้งสุดท้ายก็ได้ เพราะว่าตอนนี้อายุ 61 ปี กำลังเป็นเบาหวาน ค่าน้ำตาลประมาณ 300 ขึ้น บางวันก็ 400 บางวันก็ 500 บางวันก็ 600 นะ ก็เลยไม่ประมาทนะ คิดว่าตัวเองใกล้เข้าสู่ตะแลงแกงแล้ว